อ่ะคุณสุภชัยฮะก็ถือว่าปิดงวดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับไตรมาสหนึ่งของปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ก็วันศุกร์ที่แล้ว
อือฮึ
ส่งท้ายไตรมาสหนึ่ง
อ่าใช่
แน่นอนหลังจากนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่เทศกาลประกาศงบอีกแล้ว นะฮะเทศกาลประกาศงบนี่จริงๆเพิ่งจะจบไปได้ไม่นานนะ
อ่าใช่
สำหรับงบปี หกห้า
ครับ
นะฮะนี่ก็เร็วจริงๆมาถึงช่วงไตรมาสหนึ่งอีกแล้วก็กลุ่มแรกที่จะแจ้งออกมาก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับ อือฮึ
นะฮะก็คาดการณ์ว่าวันที่ ยี่สิบ เมษายน
ครับ
บวกลบ
อ่า
อันนี้ตามเงื่อนไขที่แบงก์ต่างๆเขาต้องส่งงบให้กับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นการทยอยกันแจ้งออกมาซึ่งแชมป์เก่าและก็แชมป์เสมอมา
ครับ อือฮึ
ก็หนีไม่พ้นทิสโก้
อ่าใช่ที่
ที่มักจะแจ้งออกมาเป็นเจ้าแรก
อ่าเจ้าแรกแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอย่างเอ่อตัวของ เค เค พี
อืม
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็เป็นแบงก์ขนาดใหญ่ที่จะตามมานั่นเองนะครับ
อ่ะประเดิมด้วยพวก High Yield อย่าง Tisco เค
อ่า
เค พี
อ่าใช่
นะแล้วก็แบงก์ใหญ่ทีนี้ไฮไลท์เนี่ยก็คงจะอยู่ที่แบงก์ใหญ่นะครับก็เนื่องด้วยว่าปีนี้เนี่ยมันมีต้องบอกว่าหลากหลายความคาดหวัง
ครับ อือฮึ
โดยเฉพาะในเรื่องการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทย
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าการฟื้นตัวของภาคธุรกิจการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยความเป็นไปของแบงก์ในเชิงตัวเลขก็จะถือเป็น indicator สำคัญอย่างหนึ่ง
อือฮึ
นะว่าไอ้ที่คาดหวังกันมานี่
ครับ
ผล
อือฮึ
สุดท้ายแล้วมันสำเร็จอย่างไรหรือเปล่า
อ่าใช่
นะครับซึ่งก็มีการคาดการณ์ไปถึงงบของแบงก์ต่างๆมีการประเมินในเบื้องต้นนะครับว่าในส่วนของธนาคารกรุงเทพหรือว่า BBL
ครับ
กับในส่วนของ SCBX นะฮะก็จะเป็นสองสถาบันการเงินที่มีผลประกอบการเติบโตอย่างโดดเด่น
อือฮึ
ในงวดไตรมาสหนึ่งปีนี้
เออนะครับในแง่ของตัวของ SCB ก่อนนะครับในนามของ SCBX นั่นเองนะครับก็มีการประเมินนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับก็ประเมินว่าจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้เลยนะครับอีกทั้งราคาหุ้นเนี่ยถือว่ายังมีอัพไซด์อย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยเฉพาะอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยถือว่าสูงสุดในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่อีกด้วยอันนี้ในส่วนของ SCB นะครับถือว่าโดดเด่นนะครับอีกแบงก์หนึ่งขณะเดียวกันฮะในเชิงของพอร์ตสินเชื่อของธนาคารกรุงเทพเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นโปรไฟล์ที่ดีที่สุดในกลุ่มของธนาคารนะครับเนื่องจากว่ามีลูกค้าดีกว่าคู่แข่งนะครับและที่สำคัญทำให้ส่วนต่างของรายได้จากอัตราดอกเบี้ยสุทธิของ
อืม
BBL เนี่ยมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องกังวลกับประเด็นเรื่องของคุณภาพของสินทรัพย์ ก็แน่นอนนะครับว่า
อืม
BBL เนี่ยฐานลูกค้าเขาเป็น corporate นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ
ครับ
คุณภาพสินทรัพย์ต่างๆหรือฐานลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะมีความแข็งแรงอยู่แล้วนั่นเองนะครับ
ทีนี้เอาในเชิงของตัวเลขบ้างนะครับ
ครับ
สำหรับประมาณการในงวดไตรมาสหนึ่งอย่างกรณีของ BBL เนี่ย
ครับ
บล.กรุงศรีเขาประเมินไว้ไว้ว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท ก็จะเติบโตสูงถึง สี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมื่อเทียบกับงวดไตรมาสหนึ่งปี หกห้า ส่วน SCB นี่คาดการณ์จะมีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท เติบโต สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
KBank หรือว่าธนาคารกสิกรไทย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้า ล้านบาท เติบโต สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เค ที บี นะครับแบงก์กรุงไทย คาดการณ์กำไรสุทธิ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เติบโต สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ทิสโก้นะครับคาดการณ์ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เติบโต สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี ที ที บี คาดการณ์กำไรสุทธิ สี่พันสามสิบห้า ล้านบาท เติบโต ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คือถ้าเอาในเชิงของอัตราการเติบโต
ครับ
ตามประมาณการนี่นะฮะ
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่า BBL คงจะโดดเด่นที่สุด
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วย ที ที บี หรือว่าทหารไทยธนชาติ
อา
แต่ด้วย ที ที บี เองเนี่ย
ครับ
ในแง่ของการเปรียบเทียบการเติบโตนะฮะมันยังอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกับการควบรวมกิจการ
อือฮึ อืม อาๆ ๆ
ฉะนั้นตัวเลขมันจึงอาจจะยังไม่เป็นปกติสักเท่าไหร่นักนะฮะดังนั้นจึงเป็นที่มาว่า
อาใช่
SCB เนี่ยที่ประมาณการคาดการไว้จะเติบโตราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยขึ้นมาเป็นสถาบันการเงินแห่งที่สอง
อือฮึ
ที่กรุงศรีเนี่ยมองว่ามีความโดดเด่น
อืม
นะฮะเป็น BBL กับทาง SCB
ครับ
คำแนะนำในเชิงกลยุทธ์คุณสุภชัยครับ
ครับ
โดยรวมเนี่ยแนะนำให้เข้าเก็งกำไรหุ้นกลุ่มธนาคารล่วงหน้า สามถึงสี่ สัปดาห์
อืม
ก่อนที่จะมีการแจ้งผลประกอบการ
ครับ
แล้วก็แนะนำให้ขาย หนึ่งถึงสอง วันทำการ
อือฮึ
ก่อนการแจ้งงบ
อา
อ่าฉะนั้นวันนี้เราเข้าสู่วันที่สี่
ครับ ครับ
เมษายนแล้ว
อา ๆใช่
ก็เหลือเวลาเนี่ยจริงๆอีกประมาณสองสัปดาห์เศษๆ
ครับ
แต่ถ้านับวันทำการแล้วก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่เกินสิบวันทำการ
อือฮึ อา ๆ ๆใช่
นะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเก็งกำไรหุ้นแบงค์ได้
อืม
นะฮะต่อผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่น่าจะได้เห็นพัฒนาการ
ครับ
นะแล้วก็ในเชิงกลยุทธ์ที่แนะนำกันมาคือให้ไปขาย
อือฮึ
ก่อนประกาศงบ หนึ่งถึงสอง วันทำการ
อา ถ้าแบบนี้ถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ย ซื้อก่อนสงกรานต์และขายหลังสงกรานต์ได้ไหม
อืม ก็ถ้าเอาตามไทม์ไลน์
นะ เออ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
เออ นะฮะ สำหรับในแง่ของธนาคารนะครับ แล้วก็มีการให้น้ำหนัก เอ่อ การลงทุนใน เอ่อ สองหุ้นด้วยนะฮะ สำหรับ เอ่อ กลุ่มธนาคาร อย่างตัว SCB นะครับ ราคาเป้าหมายให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่ามี upside ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว
อืม
ขณะเดียวกันนะ BBL ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ upside อยู่ประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ